เราทุ่มเทเพื่อแฟนๆละครนะคะ แล้วก็แฟนๆช่อง 3 วันนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดออกมาแล้วนะคะสำหรับงานมหกรรมความบันเทิงฉลอง 49 ปีช่อง 3 ในชื่อว่า 49 ปีแห่งความบันเทิง สนุกสนานรื่นเริงเถิดเทิงทั่วไทยนะคะโหแค่ฟังชื่อเนี่ยนะคะ รายละเอียดนี่ไฮไลท์วันนี้นี่เรียกว่าแฟนๆห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะจะมีการแบ่งทีมฟุตบอลของนักแสดงหนุ่มๆค่ะ ว่าจะอยู่กับทีมกัปตันเกรทวรินทร์หรือทีมกัปตันบอยปกรณ์
ค่ะ
แล้วก็ทราบมาแล้วนะคะ ว่าปีนี้แบ่งเป็นทีมสีเขียวและทีมสีชมพู คือไม่ว่าสีไหนก็ทำร้ายกัปตันเกรทวรินทร์มากนะคะ แล้วก็ยังมีความสนุกสนานก็คือจะไม่ใช่การจับสลากธรรมดา
ค่ะ
แต่จะมีวิธีการที่โจ๊ะจับเจ็บจี๊ดให้เข้ากับทีมงาน ทีมงานก็คืองานวัดคานิวาล
ค่ะเห็นแล้วต้องว้าวแหละ
นี่แค่ฟังชื่อก็คึกคักแล้วนะคะ ก็ต้องลุ้นกันอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าคือจะมีการถอดเสื้อเปลี่ยนกันกลางงานหรือเปล่า
ดูเหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ และก่อนที่จะถึงงานในวันนี้นะคะ เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปที่ลานปาร์คพารากอนค่ะสองกัปตันเขาก็เลยส่งคลิปมาเชิญชวนแฟนๆเนี่ยไปร่วมงาน แล้วก็ไปลุ้นกันรวมถึงบลัฟกันมาด้วยนะคะ
รับกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมีการจับฉลากแบ่งสีนะครับของฟุตบอลช่อง 3 ประจำปีครบรอบ 49 ปีของช่อง 3 แล้วนะฮะก็จะแบ่งกันว่าใครจะได้อยู่สีอะไรแล้วปีนี้ผมกับคุณบอยปกรณ์ก็เรียกว่า อายุถึงแล้วหรือจะด้วยฝีมือหรือจะด้วยหน้าตาหรืออะไรก็ตามแต่ก็ได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมนะครับไปดูกันครับว่าผมกับคุณบอยใครจะได้อยู่สีไหนและไปดูกันว่าลูกทีมสีไหนจะพีคมากๆกว่ากันนะฮะก็มีสีเขียวกับสีชมพูนะฮะเรียกว่าสีทำร้ายผมทุกๆปีเลยนะครับ
สีทำร้ายผมทุกๆปีเลยนะครับ
เชิญชวนไปดูกันเยอะครับที่พารากอนพาร์คนะครับตอนเย็นๆนะครับไปเจอกันแล้วก็อยากจะฝากไปถึงกัปตันทีมสีนู้นคือคุณบอยปกรณ์นะฮะถึงแม้ว่าเอวคุณจะดีกว่าผมแต่ว่าเข่าผมดีกว่าคุณแน่นอนนะครับไม่พูดเยอะฮะเข่าเจ็บเข่า
เจ็บเข่า
สวัสดีจ้าแฟนๆช่อง 3 ทุกคนนะครับผมบอยปกรณ์เองนะครับ เราจะได้รู้กันแล้วนะฮะว่าผมหรือคุณเกรซนะฮะหรือว่าดาราที่ทุกคนชื่นชอบเนี่ยจะได้อยู่สีไหนกันนะฮะในการแข่งขันฟุตบอลช่อง 3 ปีนี้ครับ ซึ่งแน่นอนปีนี้เรามาในธีมงานวัดคานิวัลนะครับผมจะมาดูว่าธีมงานปีนี้เนี่ยจะจ้าบจีโจะแค่ไหนนะครับผมพลาดไม่ได้ครับ5โมงเย็นนะฮะมาเจอกันได้ที่ลานพาร์คพารากอนนะครับผมบอกเลยว่าทีมผมปีนี้นะฮะเน้นขำเน้นฮาและเน้นยิงลูกโทษชนะครับผมทีมคุณเกรซ สู้ไม่ได้หรอกจ้ะ
นี่ ไงคะบลัฟกันตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่ามีใครอยู่ในทีมบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่ากัปตันแต่ละคนเนี่ยจะอยู่สีอะไรด้วยนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ
5 โมงเย็นนะคะไปลุ้นกันนะคะที่สยามพารากอนนะคะ